เอาว่าผมให้อีกหนึ่งองค์วันนี้
โอ้โห อมตะทั้งนั้นเลย
อ่ะผมให้อีกหนึ่งองค์อ้าวที่ไหน
องค์นี้ที่ไหนครับ อือหือ องค์นี้ที่ไหนครับพี่พี่ หลวงพ่อทาพเนียงแต
เห็นไหม
ก
อันนี้นะครับ
พ่อทา
เขาเรียกว่า ปิดตาพ่อทามาเนียงแตก
อันดับหนึ่งนครปฐม
ก็ต้องแบบเนี้ย
โห เนื้อเหมือนปูนาคเลย
บุพพ่อทาก่อนปูนาคนะ
เก่ากว่าครับพี่พ่อทาพ่อทาโอ้โหสุดคลาสสิกครับ อันดับหนึ่งเลย
นี่ ปิดตาโต๊ะกังหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนี่ก็ในตำนานหมดจากวงการไปแล้ว
วันนี้ได้เห็นพระหลักยอดนิยมภูมิใจมากๆครับ แบ่งแบ่งแบ่งประมูลปรมาจารย์นครปฐม
ก็หนึ่งในสี่ผู้พิทักษ์สิทธิองค์พระครับ
สองนาทีต้องลุยแล้วจังหวะนี้ พระอุตรการบดี
ใช่ ถ้าแท้ เห็นไหมคุณไปส่องดูความเก่าธรรมชาติของเมกะพัท
ลงเลยครับพ่อตาพเนียงแตก วันนี้นะพระหลักทำให้เห็นว่ามีคนต้องการและอยากได้จริงๆครับพระยอดนิยม
คือต้องอย่างนี้ครับพระแบบเนี้ย มีเมื่อไหร่ออกมาสู่วงการคนก็ แย่งกันเก็บ อย่างเดียวเลยคือว่าที่ผ่านมาสองสามปีอ่ะ ผมจะบอกคุณอะไรนะ ไม่ได้สอนให้คนดูพระเอง สอนให้คนอยากจะจ่ายตังค์ซื้อพระรีบๆเร็วๆโดยการไปออกบัตร แต่ประกอบกับบัตรเนี่ยถ้าใช้คนดูใช้เซียนจริงๆดูอ่ะ มันก็จะดี แต่เมื่อเซียนจริงๆไม่ได้ไปดูให้ตลอดอ่ะ ทำให้พระเก่าเนี่ย เกิดความสับสนว่าเฮ้ยทำไมออกผลแต่ละที่ไม่เหมือนกันดูเองได้ รายการของผมหรือตัวผมเองเนี่ยมุ่งย้ำเลยว่า ถ้าผมเอาพระเก่ามาให้คนดูบ่อยๆคุณเชื่อไหม คนได้เห็นน่ะเขาจะรู้เองเลยว่าแท้ มันหน้าตาเป็นยังไง ไอ้มีบัตรแต่ไม่แท้ มันไม่เก่ามันเป็นยังไง
อืม
ไอ้แท้จริงๆเนี่ยมันเก่าขนาดไหนหน้าตาความเก่าเป็นยังไงและสามารถเอาไปเปรียบเทียบได้กับพระปีใกล้เคียงกันก็คือปู่นาค เนื้อพ่อทาจะเก่ากว่าปู่จันเนื้อพ่อทาจะเท่าปู่ดี
อืม
เนื้อพ่อทาจะเก่าเท่าปู่ดีเนื้อพ่อทาจะเก่าเท่าปู่นาคเนื้อพ่อทาจะเก่าเท่าปู่เอี่ยมวัดหนังพ่อทับวัดทอง คุณหยิบอันนี้มาปุ๊บเนี่ย คุณมาเทียบกับพ่อกาบเนี่ย คุณเห็นไหม พ่อกาบใหม่กว่านะ
ไม่กว่าใช่พี่
อ่าเห็นไหม
สวัสดีพี่สมพงษ์พุทธอ่าพุทธคุณครับ
ครับ มาเทียบกับปู่บุญเนี่ย ปู่บุญใหม่กว่านะ
ไม่กว่า
เนี่ยถ้าเป็นพ่อทาเนี่ย เขาจะเก่าเห็นไหมเก่าลึกร้อยกว่าปีท่านมรณภาพปีสองสี่ห้าเก้า เดี๋ยวคุณจะคิดว่าผมเนี่ย ไม่ได้เก็บจริงคุณดูดิ พอกาบนี่ผมซื้อตลอดแต่ผมเจอผมมียันพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่
อืม เก่ากว่าครับพาที่ออกบัตรได้เก๋ห่างเลยยังเท่านี้เลย
เราไม่ได้เราไม่ได้โจมตีบัตรนะ
อ่า
ผมบอกว่าปัญหาอย่างหนึ่งคือการออกบัตรคนที่เป็นจริงๆไม่ได้อยู่ดูตลอดเวลา
ดูบ่อยๆจะเกิดภาพจำที่ชัดเจน
อ่า คือถ้าเราเห็นพระเก่าจริงๆเนี่ยเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าเราก็ดูเองได้เพราะว่าพระเก๊ทำความเก่าไม่ได้แล้วถ้าเอาว่าพระปิดตาที่สุดของวงการอ่ะ ในยุคบรมาจารย์อ่ะก็คือพ่อทามันยังแตกปู่เอี่ยม วัดหนัง พ่อทานี่โอ้ท่านเกิดสองสามเจ็ดห้านะ
อืม ใช่
ท่านอายุเยอะกว่าปู่บุญอายุเยอะกว่าปู่สุข ท่านยุคเดียวกับปู่ยิ้มนู่นนะ
พระรักอาจารย์เยอะมากๆดูเก่าเป็นก็เล่นได้
เอาว่าผมอะ พระที่ผมซื้อเก็บพระหลักนะ ไม่ต้องพูดหรอกครับเซียนพระใครก็ต้องเก็บพระหลักแต่การที่ผมจะนำพระหลักมาให้เพื่อนๆได้ดูเนี่ย บางทีอะ เวลาเอามาแบ่งแล้วราคามันถูกอะคนที่ดูไม่เป็นก็คิดว่าแท้ทำไมถูก ใช่ไหมฮะ ผมจึงต้องเขียนราคาใส่มือไงถ้าผมไม่เขียนราคาใส่มือผมบางครั้งอะ ถูกไหม
อืม
ถ้าเป็นเซียนพระที่อื่นอ่ะ เขาให้เคาะค้ำ เป็นเซียนพระที่อื่นอ่ะเขาเปิดราคาเขาไม่เอามาให้ใส่ราคาประมูลกันไง
อืม
แต่อย่างรายการผมมาให้ทุกคนได้ใส่ราคาตามประมูลแล้วปิดตรงเวลา
อืม
ผมกล้าพูดนะปิดตรงเวลาหน้าม้าไม่มีถ้าหน้าม้ามีนะผมไม่เสียพระราคาถูกๆไปเยอะแยะผมปิดกล่องแบบไม่ต้องเปิดก็ยังมีคนปิด ทุกการโจมตีสันขวานพิสูจน์ตัวเองมาตลอดเวลาเกือบแปดปี จนวันนี้พอคนเห็นแท้บ่อยๆอ่ะเห็นเก่าๆบ่อยๆทุกคนรู้เลยว่าเออ พระแท้ไม่ได้ดูยาก แนวหน้าของวงการพ่อทาพเนียงแตกสองนาที
สองนาทีครับเปิดแรกมาเวลาเดิน พิมพ์เริ่มไปแล้ว
นี่
มาแล้วครับเปิดแรก สองหมื่นห้าพัน บาทเวลาเดินแล้ว
เอาว่าการที่คุณจะได้ครอบครองพระปิดตาของเกจิร้อยกว่าปีแนวหน้าเมืองไทยเนี่ยมันยากแล้วล่ะครับมันยากจริงๆ
คุยกันหลักแสน
เอาง่ายๆเกอเดียวเนี่ยสามเกอเนี่ยยังยังแสนกว่าบาทสองแสน นะฮะถ้าเป็นโต๊ะกลางเนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์ของพิมพ์ไทยนะคือโต๊ะกลาง
มาแล้วครับเปิดแรก สองหมื่นห้าพัน บาทเวลาเดินแล้วมาที่ สามหมื่น ที่พี่ดัตชันซ่อมครับ
ขอบคุณครับไม่
มาที่ สี่หมื่น บาทแล้ว
เอาว่าองค์เนี้ยถ้าอยู่หลักหมื่นนะใส่กันสนุกใส่กันนะแลกล้านแล้วครับ ก็เอาง่ายๆราคาหลักหมื่นที่ใส่อยู่เนี่ยยังซื้อพ่อป้องหลุมดินยังซื้อพ่อปู่จันทร์บ้านยางไม่ได้เลย
อยู่ที่ สี่หมื่น บาทนะครับราคาสุดท้ายครับ มาที่ สี่หมื่น บาทแล้ว
จ้ะเนี่ยคุณจีวิเศษยังต้องใส่อ่ะ ไม่ใส่ไม่ได้เพราะอะไรรู้เปล่าเพราะราคาที่เป็นราคาที่เซียนม้าจะต้องเอาไปต่อได้อ่ะ
อยู่ที่ สี่หมื่น บาทครับราคาสุดท้ายครับ มาที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทแล้ว มาที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทครับราคาสุดท้าย อยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทครับที่พี่จีวิเศษ มาที่ สี่หมื่นสามพัน บาทแล้ว
โอ้โหถ้าพ่อทาราคานี่ราคาเดียวกับเต่าปลดหนี้เนื้อเนื้อทองแดง หน่อยๆตามสบายครับ นะต้องบอกครับว่า องค์นี้ผมไม่ได้เขียนราคาใส่มือด้วยนะใครได้องค์นี้คุณไปเลี่ยมทองแขวนคอเลย นะครับพ่อทาวัดพะเนียงแตกคือพระเถราจารย์รูปแรกที่สร้างเนื้อเมฆพัดองค์แรกของเมืองนครปฐม
มาที่ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย มาที่ สี่หมื่นสี่พันห้าร้อย บาทครับราคาสุดท้ายครับ มาที่ สี่หมื่นสี่พันห้าร้อย บาทแล้ว
ถ้าสี่หมื่นกว่าบาทนี่สนุกแน่
มา มาที่ ห้าหมื่น บาทครับราคาสุดท้ายครับ มาที่ ห้าหมื่น บาทแล้ว มาที่ หกหมื่น บาทครับที่พี่ยืนชื่น ห้าหมื่นห้าพัน บาทไม่ทันนะครับราคาสุดท้ายมาที่ หกหมื่น บาทแล้ว อยู่ที่พี่ยืนชื่นนะครับ หกหมื่น บาทถ้วน
โอ้ครับแล้วก็นะ
ปิดไปแล้ว ปิดไปที่พี่ยืนชื่นนะครับ หกหมื่นบาทถ้วน
หกหมื่นหกหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย
ไม่ทันครับพี่ปอนพอเลศไม่ทันพี่กสิพงษ์ไม่ทันครับ
โอ้ พี่ใหญ่ยังชื่นหกหมื่นสองก่อนด้วย
โอ้โห
คิดราคาแรกครับคิดละโอ้พี่กสิพงศ์หกหมื่นหก
ใช่
ใส่กันทำไมคิดราคาแรกที่หกหมื่นบาทครับ
อ่า
นะ